ชิ้นนี้
อันนี้ดีใช่ไหม
ดีฮะดีดี
もう少しの我慢だよ。最上の新芽は先端にしかないんだよ。
我慢できないよ。もう僕この葉っぱでいいや。
そんなこと言うもんじゃないぞ。かい。とうとうつくぞ、最上の新芽は目の前じゃ。
欲しいよ。
僕も新芽が欲しいよ。僕だって欲しいんだよ。僕だって欲しい。
しめちょうだい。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 
เข้มแข็งไว้ทาเคชิ นานอย่างนั้น
ป้อตึงเลยยังกะหิวจะตายอยู่แล้วเนอะเนี่ย
อดทนแหมน้อยลูกใบจาที่ดีมันอยู่บนยอดปูน
โอ้ยป้อรอผมด้วยเนอะป้อ ป้อ กินอย่างเนอะ เหม็นเหม็น
โอ้ อีป้อตด
ฮะป้อตด
โอ้สุบาเตะ
เหม็นขนาดเลยอีป้อ ผมนึกว่านอนตายแล้วผมบอกไปแล้วผมจะกินใบนี้แหละกินใบนี้กินใบนี้บอกไปโอ้ยป้อตีหัวผมยังนะ
คิงนี่มันบ่ได้ความเลยนะเกิดเป็นลูกผู้ชายมันต้องอดทนกะ ฮะ มา
ใบจาดีๆในยุติยอดใบจาดีๆในยุติยอดป้าปาผมเลยแล้วป้าไปเลยป้าปลาลับปลาลับปลาลับมาเหลือนะก้าใบจาดีๆในยุติยอด ยุติยอดฮะ
โอ้
ฮะใบจาบ่มีแล้วอีป้อกี้จู้เนอะกี้โกหกเนอะคนไตก็เอิ้นนะ ป้อโกหก ฮะ แล้วผู้ชายคนนี้เป็นไผ่นะพ่อ เปิ้ลกำลังจะยะหยังนะพ่อ
โอ้บางคนเพิ่งกำลังจะรูดซิปนั่นน่ะ
รูดซิปแล้วมันเป็นอย่างต่อพ่อ
มันนั่นน่ะมันต้องเตรียมตัวแล้วล่ะ
เตรียมตัวอย่างพ่อ
นะมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
ฝนตก
โอ้
พ่อกินยังอ่ะ
ยังมาเกมยังไม่
มันบอกเกมเนอะมันเหม็นเหม็นนะพ่อ ผู้ชายคนนี้เป็นคนบ่ดีนะพ่อผมจะแช่งมันนะจงมีอันเป็นไป จงมีอันเป็นไป จงมีอันเป็นไป
เย้ย
มันโดนตีนะผู้ชายนะวิ่งหน้าตั้งเลย
น้ำหน้ามันเนาะ
น้ำหน้ามันนะกะ
ไม่ไหวไม่ไหวพวกนี้ดูสิเปียกหมดละ
เอาอยู่ที่ใดเนี่ยพ่อเปื้อนเต็มไปหมดเลย
นี่ก็ป้าคิงอ่ะน้องคิง
ป้าไหนอ๋อ
หมู่
น้อง
ครับอะไรครับพี่
กลิ่นมันเหมือนฉี่
เหมือนฉี่ได้ไงพี่อันนี้เราพาสเจอร์ไรซ์อย่างดีนะพี่
ฮะ ผมไปแล้วเนอะพ่อเจอกันชาติหน้านะพ่อ
เองนะจาดเงา
เป็นไงฮะ
ดีมากดีมากมันดีมันดี
เรื่องนี้เป็นไงฮะ
แถได้ดีนะ
แถเป็นแถอวอร์ดนะครับ
แถอวอร์ด
จะได้
พอจะเข้าไปอยู่